รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุวิภา ขวัญชัยภูมิ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาญจนบุรี สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ห้า หก เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการทำหลักสูตรและการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ณ โรงแรมเอเชีย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมกาญจนิกา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีรดน้ำขอพร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมสัญจรเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และงานตามนโยบาย จุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมกาญจนิกา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมประเพณีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมการประชุมกำหนดการเปลี่ยนแปลงสถานะบุคคลของเด็กนักเรียนที่มีเลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยตัว จี ณ หอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประชุมมอบนโยบายแนวทางการดำเนินงาน เชิงบูรณาการของหน่วยงาน สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ จากนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษก กาญจนบุรี